สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนและ
โต เจโตวาโต
น้องเดลจากช่อง Around the Dale วันนี้น้องเดลจะมาทำอะไรครับ
ตมาเวเต บาอูตุปโตตา
ว้าวนี่น้องเดลนะคะจะมาเล่นเกมเปิดป้ายทายยูทูบเบอร์คนดังนะคะ
เปิดป้ายทายคนดังกติกาการเล่นเกมน้องเดลเลือกเปิดป้ายแต่ละสีแล้วทายว่าในภาพคือยูทูบเบอร์คนดังคนใดถ้าทายถูกจะได้เขียนหน้าแม่ฝนแต่ถ้าทายผิดก็จะโดนแม่ฝนเขียนหน้าและหากน้องเดลขอเปิดป้ายเพิ่มก็ต้องถูกเขียนหน้าเพิ่มเช่นกัน
วันนี้น้องเดลจะเปิดป้ายไหนก่อนดี
ป้าย
สี
เว ตุติเลย
ทีละสีสี red ก่อนนะน้องเดลเอาสี red ดันดันแวบรู้กันไหมคะใครเอ่ย มาเล่นเกมนี้ไปพร้อมกับน้องเดลถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะคะ คนที่หนึ่งคือใครเอ่ยใครเอ่ย ต้องเปิดอีกเหรอเปิดเพิ่มอีกเหรอ
ใจ
เปิดเพิ่มอีกก็ต้องโดนเขียนหน้านะ
โอเค
นะ
สิแปะเหรอ
ใช่แล้ว แม่จะวาดหนวดให้เลย อ้าว เปิดป้ายไหนต่อจ๊ะ
ไป นี่
สีเหลืองเอาเปิด ว้าวใครเอ่ย
พี่เวโต
พี่เป็นต่อนะคะมีใครทายถูกบ้างหรือเปล่าพี่เป็นต่อจากช่องบอลลูนี่ทีวีนะคะที่บิดลูกโป่งนั่นเอง น้องเดลเพิ่งไปเล่นกับพี่เป็นต่อมาใช่ไหมล่ะ คนที่หนึ่ง
น้องเดลทายถูก
อุ้ย อยากอยู่ น้องเดลทายถูกแม่ฝนโดนแล้วสิอ่ะจัดไป แม่ก็ต้องมีหนวดมนูเหรอเดี๋ยวหนวดยาวจุงเว้ย เดี๋ยวทำไมได้เขียนแม่แล้วดูหน้าสิหันหน้าไปให้ดูสิเนี่ยเอาหน้าอะไร เจ็บเจ็บเจ็บจริงๆเลย ทุกคนคะคนที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะคนที่สองเรามาเริ่มกันเลยนะทายไปพร้อมกันเปิดป้ายไหนครับ
สีนี้
สีเลสสีแดงอีกแล้วนะ ดันดันวุ๊บอุ้ย
ไปอ่ะป๊าป๊า
ใครเอ่ย
ป๊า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 
เดี๋ยวเปิดเพิ่มตัวเองต้องโดนแม่เขียนนะรู้กันไหมคะเด็กๆใครเอ่ยใครรู้รีบคอมเมนต์เข้ามาเลยนะ เพิ่มอีกป้ายก็ต้องโดนอะไรก่อน
แต่หน้า ไม่ได้เอาไม่ได้เอาใจเวใจเว
ไม่ต้องหัวเราะเลยใจเย็นใจเย็น
ใจเวจ้า ใจเวใจเว
เอามาจากไหนเขาพูดพวกเนี้ย
บอกว่าอี
เปิดเพิ่มสีไหน อ๋อ อุ๊ย ใครอ่ะ
นี่ไง
พี่เดนโอ้ยตอบถูกอีกแล้วมีใครตอบถูกเหมือนน้องเดลบ้างหรือเปล่าพี่เนทนะคะ My Mate Nate
เราอยากนั่งแม่อยาก
มาสิมา ต่อไปคนที่สามไหนเราเลือกสีอะไรครับ
เล็ก
เปิดสีเล็กอุ๊ยใครเอ่ยรู้กันไหมคะ
ป๊าป๊าอีตา
ไม่รู้หรอ
ได้
เปิดเพิ่มอีกโดนเขียนนะ
โอเคป๊าป๊าอี
เปิดสีไหนครับ
ปอดี
ก่อนจะไปเปิดเอาหน้ามา เดี๋ยวหันข้าง <laughs> เปิดต่อนะคะ อ้าวเปิด อุ๊ยใครเอ่ย
ไม่รู้
วึบ รู้ไหม
ไม่รู้
น้องเดลไม่รู้จักนะคะพี่หมีนะคะวอนนาบีหมีนะคะแฟนของพี่เนทนั่นเองนะเดลไม่รู้จักได้ยังไงอ่ะ ไหนเดลไม่รู้เดลก็ต้องโดนเอ๊ะหรือว่าแกล้งไม่รู้อยากโดนเขียนหน้าก็บอกมา หาเลยทุกคนดู ต่อไปคนที่สี่จะเป็นใครกันนะเรามาถ่ายไปพร้อมกันนะคะน้องเดลเปิดสีไหน
เว ว
อุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีแล้วอะเดี๋ยวไม่เปิดสี yellow อะแดนเฮ้ย ใครอะ
พี่ฝ้าย
อุ้ย อุ้ยเดลบอกว่าพี่อะไรนะครับ
พี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายวีรีอุ้ยรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้อะ
แหมเห็นคนสวยจำได้ก็บอกมาเถอะ เดาทายถูกอะแม่ฝนโดนเลย ต่อไปคนที่ห้าน้องเดลจะเปิดป้ายไหนครับ
สีฟู
โอ้โหน้องเดลเอาสีฟ้า อุ้ย
ไม่ เอว่า
ใคร
ใครอ่ะ
ใคร
เรียก
เฮ้ยเพชรตำปากรู้ได้ อะ
เอาเต้ตัวเต้อะ
น้องเดลเก่งด้วยนะ น้องเดลบอกว่าพี่อะตอมใช่ไหมใช่ไหมพี่อะตอม แต่เป็นพี่อะตอมตอนที่หมึกเครื่องปริ้นเราหมดนะคะหมึกหมดพอดีพี่อะตอมก็เลยหน้ากลายเป็นสีนี้แต่ว่าน้องเดลตอบถูกอีกแล้วอะน้องเดลตอบถูกว่าแม่โดนอะไรอะ
แต่น่ะ
โอ้ โดน
เอาดีดี
ต่อไปนะคะต่อไป คนที่
เดี๋ยวก็จะติดดีแน่ๆ
6น้องเดลจะเปิดป้ายไหนครับ ที่บลู แดนแดน ว้ายใครอ่ะ
บอย
เปิดอีกเดินเดินเลยมาเลย
ไปเด้
ทำไมมีความสุขกับการโดนเขียนหน้าขนาดนี้ฮะ
เราแบบเป็นหน้าเจ้านานแล้ว
อยากเห็นหน้ามาตั้งนานแล้ว มาแล้วครับน้องเดลคิวเป็น เปิดป้ายไหนต่อ ดูพร้อมกันทายไปพร้อมกันนะ ใครรู้รีบคอมเมนต์นะจ๊ะแดนแดน วึบ
พี่เอ
ฮะ
พี่เอ
อ่ะเดี๋ยวแถมให้อ่ะใครเอ่ย
พี่เอ
พี่แอริกานะคะรูปมาเป็นขาวดำเพราะว่าหมึกสีหมดไปแล้ว น้องเดลตอบถูกแม่ฝนโดนอีกแล้ว ต่อไปคนที่7นะคะทายไปพร้อมกันเลย
อาจจะไม่รู้แน่ๆ
เปิดป้าย
เวท
หุย
ไม่รู้ป๊าป๊าอีก
เปิดเพิ่มอีก เดี๋ยวค่อยเขียนทีเดียวเลยนะ
โอเค
ช่วย
ไม่รู้ป๊าป๊าอีก
ใครเอ่ย
พี่พี่
พี่บี้เดอะสกานะคะหรือว่าน้องเดลเปิดหมดทุกป้ายน้องเดลก็จะต้องถูกเขียนว่าแต่มีใครทายถูกบ้างหรือเปล่านะ <laughs> น้องเดลเวอร์ชันคิวไม่เท่ากัน <laughs> เอาละค่ะคนต่อไปคนที่8นะคะสีไหนลูก
ดี
นี่ ดันดัน เฮ้ย
ไม่รู้ป๊าป๊าอีก
เปิดเพิ่มอีกป้ายไหน มีใครรู้บ้างไหมคะ
แต่หน้าตา
หนึ่งสอง ใครเอ่ย
พี่ไอ
โอ้ พี่อายแม่อายน้องน้ำโมนั่นเองนะคะนี่เฮ้ยน้องเดลทายถูกอ่ะอุ้ยน้องเดลทายถูกไหมแม่โดนอะไรเนี่ย
แต่หน้า
<laughs> คนสุดท้าย เอาป้ายไหนจ๊ะหนู สี
เวทเวทเวท
เอาเปิด
ไม่รู้ปอีกทีด
มีใคูรรู้ว่าเปล่า
ดีแล้ว
อ๋อ เปิดเพิ่ม เปิดเพิ่ม
จะแต่หน้าจอ
น้องมีใครรู้หรือเปล่า ใครนะคนสุดท้ายเนี่ย แต่น้องเดลขอเปิดเพิ่ม จัดการน้องเดลสักหน่อยดีกว่า <laughs> ไปที่สองเปิดเพิ่มอีกเปิด ใครกันใครกัน เฮ้ย พี่อะไรเอ่ย
พี่อุตาย
พี่ผู้ชายชื่อพี่อะไร
พี่ตา
พี่การโห ตอบถูกนะคะ พี่การช่อง KNN เร็วๆตอบถูกแล้ว มา
ไป
เสร็จแล้ว <laughs> จบกันไปแล้วนะคะกับการเปิดป้ายยูทูบเบอร์คนดัง <laughs> ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะคะ ว่าเราจะมาทายยูทูบเบอร์หรือทายใครต่อไปเนาะ
แต่ว่าวันนี้ถ้าจะว่าไม่จองนะจ๊ะเอ๋ใจก็ จะพวกเรา ด้วยนะจ๊ะ
<laughs> น้องเดลบอกว่ากด subscribe พวกเรา Around the Dale ด้วยนะ ถ้าอยากให้เราทำอะไรหรือว่าทายใครเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ วันนี้ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะบ๊ายบา
เธอช่วยวันนะ
ย ไม่ให้ล้าง <laughs> อยู่อย่างนี้ไปเลย
ไม่ ไม่อย่าบอก
ไปกินข้าวหน้านี้เลย
ไม่
<laughs>